สนับสนุนโดย Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
ยังมีอีกอย่างหนึ่งครีมนางงาม
อืม อ๋อ
อ่าไม่ไม่เอาจริงๆครีมนางงามเนี่ยผมมานั่งคิดตั้งแต่แรกก่อนเปิดแบรนด์แล้วผมมีความคิดเลยนะว่าประกวดนางงามมันเป็นธุรกิจที่เล็กมากกำไรแค่ไม่กี่ล้านต่อปีมันจะอยู่ยังไงอยู่ไม่
เออ
อืมอืม
ได้หรอกพนักงานเราต้องเยอะตั้งแยะ
อืม
กุศโลบายสำคัญคือสร้างแบรนด์เสร็จ
อืม
ต้องสร้างสินค้า
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็รอบ่มเพาะมาพอสมควรนะจริงๆแล้วเราอยากเป็นแบรนด์ไทยที่ทำให้คนไทยยอมรับคือเรามีความรู้สึกว่าคู่แข่งของเราหลักๆคือแบรนด์จากต่างประเทศเราคิดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอ่ะสารสกัดต่างๆเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศราคาต้องสัมผัสได้และที่สำคัญที่สุดคือทำแบบจริงใจจริงๆนะไม่ได้อยากได้เงินอย่างเดียวเงินทุกคนอยากได้
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นแบรนด์นางงามของเราเนี่ยเพื่อทำให้เม็ดเงินในบริษัท Miss Grand ของเราเนี่ยมันโตขึ้น
อืม
นะอ่ะพูดง่ายๆถ้าวันนี้ถ้าใครอยากสนับสนุน
อืม
อืม
อยากเห็นแบรนด์ของคนไทยเติบโตวันนี้ขออนุญาตแนะนำอีกสักครั้งหนึ่งนะ
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ
face serum นางงามสารสกัดที่สำคัญเป็นสารสกัดที่ทุกคนรู้จักดีเลยนะครับนั่นก็คือเปปไทด์แปดหรือโบท็อกซ์
เออ โอ
หน้ากล่องและหน้าหลอดไปส่องดูได้ถ้าสั่งไปเขียนว่า
้
lifting and whitening
อืม
ผมแยก category ชัดเจนนะครับผมคุยกับกระทรวงสาธารณสุขนานมากกว่าจะได้คำว่า lifting
เนี่ยขอดูเนื้อมัน
lifting นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมบอกวิธีใช้อ่ะทามือได้ทามือได้นะฮะคุณทามือไหนฮะเรานำเข้าจากสเปน
อืม
นะฮะบอกเลยใครที่หน้าเหี่ยวหน้าย้อยหน้าคล้อยมุมปากตกนะหางตาตกตีนกาเยอะทาเลยให้ทั่วใบหน้าเชื่อผมเพราะว่าไอ้เจ้าโบท็อกเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาเมื่อคุณทาแบบใช้แรงนิดหนึ่งและมันจะทำให้เป็นตัวช่วย
อืม
lifting
อย่างแรกที่รู้สึกอ่ะ
อืม
มันเนียนแล้วก็มันทำให้ผิวแบบนุ่มลื่นมากเลยอ่ะพี่ณวัฒน์
นี่ทารอบดวงตาได้โดยไม่ต้องทา eye cream และ eye gel ใดๆทั้งสิ้นหนึ่งหลอดจบเลยแบบนี้นะ
อืม
คือได้ทั้งหน้าบริเวณดวงตาก็สามารถจะใช้ได้พี่ณวัฒน์เอาจริงๆนะ
บริเวณทั่วใบหน้า ใช่และ
คือทิพย์เจอพี่ณวัฒน์มาเป็นสิบกว่าปีแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกัน
อ่า
ฮะ
วันนี้ทิพย์เจอพี่ณวัฒน์อ่ะคือพี่อ่ะผิวดี
มือเขาต้อง
อ้าวปรบมือเรา
มาอันนี้พูดจริงๆพอทิพย์ถือศีลอยู่แล้วที่ไม่โกหก
นี่
แล้วแล้วแล้วนี่ยังไงเนี่ยถ้าอยากได้แล้วตอนนี้นะฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อันนี้หนึ่งหลอดสี่ร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนหลอดเป็นสุญญากาศด้วยคุณผู้ชมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเด็ดขาดเพราะนั่นคือสองสิ่งที่ทำให้หลายคนแพ้เรา
อ๋อ
อืม
หลีกเลี่ยงต่อไปนี้เป็นความภูมิใจคุณณวัฒน์มากอันนี้เป็นสารสกัดจากดอกเอเดไวส์อยู่บนเทือกเขาแอลป์นะครับแต่
เออ เออ
เออ
เรามาสกัดที่ประเทศฝรั่งเศสวิธีการใช้ควบคู่กันหลังจากใช้ตัวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะตบตบตบตัวนี้
เออ อืม
ลูบขึ้นอย่างเดียวคุณผู้ชมเก็บเหนียงเก็บเหนียงไปเก็บไปเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อยๆจนมันเริ่มเหนียวเหมือนกาวถ้ายังไม่เหนียวกดไปเรื่อยๆกดกด
เออ
เออเออ
กด แล้วก็อีกนิดนึงกดใต้ตาซ้ำหลังจากที่เราลง face serum ไปแล้วแบบนี้แล้วก็ขยี้หางตาแล้วก็ยกขึ้นเวลายกขึ้นมันก็จะยกขึ้นนะครับ
เออ เออ เออ
นะฮะทำแบบนี้เช้าเย็นสามวันสามวันนะครับบอกได้เลยคุณต้องว้าว
เออเออ อ่า
วันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษละกัน
ขอโปรโมชั่นเลยค่ะ
หวังให้ทุกคนเปิดใจวันนี้พิเศษนะครับหนึ่งหลอดสี่ร้อยห้าสิบบาทเราให้ไปสองหลอด
อื
และ Next Serum นะครับหนึ่งหลอดนี่ใช้ได้สองเดือนนะเพราะเนื่องจากปริมาณมากกว่ากันเกือบหนึ่งเท่าตัวอันนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทเบ็ดเสร็จราคาเกือบ
ม เออ
สองพัน ไม่ต้องพูดเยอะ
อืม
เออ
เหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
เก้าร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอคุณทิพย์ส่งฟรีด้วย
โอ้โห
เอาโห
ทุกอย่างจบที่เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ได้อะไรบ้างย้ำอีกที
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ได้เนี่ยฮะ face serum สองหลอดนะครับแล้วก็
อืม
Next Serum หนึ่งหลอดทั้งหมดสามหลอดใช้ควบคู่กันไป
อืม อืม
ซึ่งควรจะต้องใช้ควบคู่กันจะเห็นผล
ช่วงคู่กันโทรทันทีนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที หยิบโทรศัพท์มาแล้วกดหนึ่ง สอง สาม ห้ากดโทรออกเลยไม่ต้องมีอะไรนำหน้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอใครที่แอทณวัฒน์มาใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะตอบด้วยตัวเองย้ำอีกทีหนึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยใครหน้าตาดีๆอย่างคุณทิพย์
อืม
ว้า
ก็ใช้ได้ใครที่ผ่านมรสุมกลางถนนบ่อยๆจะต้องอยู่ริมถนน
ครับ
เออ
บ่อยๆบอกเลยครับอยากเจอมาก
เอ อ
face serum นางงามสองหลอด
อืม
อยากเจอ
Next Serum นางงามหนึ่งหลอดเก้าร้อยเก้าสิบบาทตามโปรโมชั่นนี้ face serum สองหลอด Next Serum หนึ่งหลอดนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทโทรทันทีหนึ่ง
อ่า
สอง สาม ห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ถูกและดีมีที่นี่โทรทันทีหนึ่ง สอง สาม ห้าหรือแอท
อ่านะ
ณวัฒน์นะครับ
โปรโมชั่นสุดยอดนะ
อืม
โอ้ย
คะ
ได้ขายของแล้วอิ่มอกอิ่มใจไม่กินก็ได้
เออ อ่า นะ วันนี้พี่ขอบคุณพี่ณวัฒน์มาก
หมด เอาไปแล้วเหรอ
พี่
เลย
กินก่อน
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
กินกินมาอีก
ผม
เชื่อไหมว่าฟังเพลินมากอ่ะ
นะวันหลังมาอีกนะ ปีหน้าปีหน้ามากันอีกนะ
เออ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 
เออ นะคะอ่ะคุณผู้ชมนะคะ โปรโมชั่นนี้มีพิเศษเฉพาะแค่ช่วงนี้
อืมครับ
แค่ช่วงนี้ช่วงเดียวในรายการคุยยกบ้านนะคะ
เดี๋ยวส่งไปให้นี่มันเยอะ
อ่า
นะ
อยู่
เอาอีกแล้วขโมยของอีกแล้วเนี่ยพิธีกรนะคะอ่ะแล้วก็แน่นอนต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
เออ
อืม
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
และแน่นอนครับมาเป็นแขกรับเชิญที่น่ารักแบบนี้เพลินๆเอาเสื้อไปใส่เพลินๆเช่นเดียวกันครับ
อ่ะ ดี ไซส์อะไร
นี่เอ็มครับ
โอ เอ็ม หูอยากได้ L อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวตัด
โอ้
L ให้
เดี๋ยวขอเปลี่ยน L นี่หูถ้า
เออเออเออ
L นี่เจ๋งเลยนะ
อ่
เออ
เออใช้ได้
าฮิปฮอปเลย
ตัด L ให้
เลยโอ้โห
ฮิปฮอปเลยเฮ้ยโอ้โหใจเย็นครับใจเย็นครับ
อะไร โทรทันที
อะไรนะ
หนึ่ง สอง สามห้าโทรทันทีหนึ่ง
ครับผม
สอง สาม ห้าหรือ N A W A T เลย
แล้วนี่ ใส่ทันทีใส่ทันทีโอ้โห
เตี้ยไปหน่อยก็ช่าง
เออ
โอ้โห
มันเถอะ
โอ้โห
เออพอดี
เอ้ยได้อยู่เออ
เฮ้ยขอใหญ่กว่านี้หน่อย
เออเออ
ได้อ้าว
เออ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเรากลับมาพบกันได้นะคะ ในคุยยกบ้านทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนกับหน้าเด้งๆดึงๆดังๆแบบนี้นะคะ กับรายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้านแล้วคุยยกคอด้วยตอนนี้
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นลูกทุ่งโมเดิร์นหรือเป็นอะไรคะ
เป็นแนวแบบ เป็นลูกทุ่งโมเดิร์นที่มีสไตล์ดนตรีแบบออกแนว เก้าสิบ ยุค เก้าสิบ
โอ
เพราะฉะนั้นแล้วรุ่นรุ่นเราเนี่ยค่ะ
้
ฟังแล้วจะแบบว่า
แหมรุ่นรุ่นเราอะไร
เข้าใจเป็นอย่างเข้าใจเป็นอย่างดี
อะไร รุ่นไหนไม่รู้
หนูสามต้นๆเองนะ
อะไรนี่เด็ก millennium มีเหรียญวิ่งเยอะมากเลยอ่ะนี่คือฝีมือใครอ่ะ
ค่ะ ฝีมือเอิญเองค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องการคือจุดประสงค์คืออยากลดความอ้วน
เออ อื
เราก็เลยแบบเริ่มออกกำลังกาย
ม เขาคุยกันเขาบอกว่าสองคนเนี่ยหน้าคล้ายกันมาก
หนูเหมือนไหมคะ
เออต้องถามคุณสามีว่าเหมือนไหมคะ
ผมผมก็ กำลังงงจะหันไปทางไหนดี
Amarin Tiwi.